สวัสดีค่ะ เอ พี Story นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็แต่งหน้าภายใต้แมสนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ก็มีน้องเสนอมาค่ะ เสนอมาให้เมย์ใน ไอ จี เนาะ เพราะว่าเมย์คิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วค่ะทุกคน แต่งหน้าภายใต้แมสออกมาจะเป็นยังไง โอเค เอาคาดผมหาย ขอใส่คาดผมกันนี่เดี๋ยวขั้นตอนแรกเมย์ก็ขอลงครีมบำรุงก่อนนะคะ เมย์ก็ลงบำรุงแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกันแดดนะคะ กันแดดเมย์ใช้ของ เอ่อ ตัวนี้นะ บี โอ อาร์ ยู วี นะคะ ตัวนี้ก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ขาดไม่ได้เลย
กันแดดที่สำคัญมากเลยนะคะทุกคน ต่อให้เราแบบจะเจอแดดหรือไม่เจอแดดนะคะ อย่างน้อยก็คือต้องทาครีมกันแดดด้วย เพราะว่า
แสง ยู วี ไม่ได้มาจากพระอาทิตย์อย่างเดียวนะคะ โทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอคอมนะคะ เราก็มีแสง ยู วี ด้วยเหมือนกัน
เนี่ยจะไม่ได้แบบ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงรองพื้นกันนะคะ เมย์ใช้เป็นครีมซองของเมอร์เลสกานะคะ ทุกคน จะบอกว่าตัวนี้ใช้ดีมาก มากๆ เมย์จะใช้แบบผสมกันไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น ดี ดี Cream Primer นะคะ ของ ยู Star เมย์ขี้เกียจทาหลายทีนะคะ ก็จะแบบเนี่ยจะบีบผสมกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แต้มทีเดียว
เขาก็จะช่วยปกปิดแบบพวกจุดด่างดำบนใบหน้าให้กับเรานิดหน่อยนะคะ แบบแค่เบลอๆอย่าลืมลงคอนะคะ
แต่งหน้าแค่ครึ่งเดียวก็พอนะ แต่งแค่แบบตรง ตรงเนี้ย แค่ครึ่งนี้ <laughs> ไม่ต้องแต่งทั้งหน้าหรอกยุคนี้ เปลืองเครื่องสำอางนะคะ <laughs> ใช่หรือเปล่า
ไม่งั้นก็คือมันจะติดแมสแบบรัวเลย ติดแมสทุกคนตกใจ
ก็จะเป็น เอ่อ เมย์จะใช้ เมย์จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Oriental นะคะ รุ่นนี้คือมันจะมีสามสี คือใช้ดีมาก
แล้วก็จะแต้มลงไปตามจุดที่เราต้องการจะปกปิดนะคะใต้ตานี่แบบว่าปกปิดยากกว่า พื่อนเลย โอเค คราวนี้เราก็จะแท็บๆนะคะ
อ่า เรียบร้อยนะคะ เมย์ก็จะ <laughs> ปัดแก้มก่อน ปกติคือจะชอบแบบปัดแก้มให้มันแบบแดงๆแบบ ไปเลยนะคะ ที่ปัดแก้มเมย์ใช้ของ Beauty Cottage นะคะ เป็นสีอันนี้สีออกแนวแบบส้มพีชนะคะ ก็คือปัดตรงนี้ ขึ้นโหนกแก้มนะ ปัดไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยชอบเติมเครื่องสำอางนะคะ ก็คือแต่งรอบเดียวออกจากบ้าน แป้งเนี่ยเมย์ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ตัวนี้ เห็นแพ็กเกจมันน่ารักดีนะคะ เนี่ย อันเนี้ยแพ็กเกจมันน่ารัก มีสองชั้น
ก็ลงไปเลยนะคะ กลบความชมพูชมพู
ใน ลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็อย่าลืมลงคอด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวหน้าจะแบบสว่างแบบหน้าเทาอะไรอย่างงี้ ไม่ได้นะคะ
วันนี้นะคะ เมย์ตั้งใจจะแต่งแบบเป็นลุคแบบธรรมชาติ ธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ ก็เอาแบบใสๆพอเนอะ เพราะว่าเมย์เพิ่งจะไปต่อขนตามาด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่อยากแต่งแบบจัดๆเนาะ
แล้วก็กะเอานะคะเนี่ยทะแยง ว่าความยาวของหางคิ้วมันควรจะอยู่ที่ตรงไหน นี่ คือปกตินะเมย์ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบว่าแต่งหน้าเก่งอะไรนะคะแต่ว่าในกลุ่มเพื่อนๆเนาะสมัยเรียนสมัยเรียนพูดถึงมากเลยสมัยเรียนนะคะเพื่อนก็จะแบบ จองคิวนะคะเวลามีงานแบบบายเนียหรืออะไรแบบเนี้ยเออเพื่อนก็จะแบบชอบให้เราแต่งหน้าให้อะแล้วเราก็จะต้องมาแต่งตัวเองอะตอนหลังๆอะจริง แล้วเราก็ขี้เหร่กับเพื่อน แต่งให้เพื่อนเสร็จนะคะแล้วเราก็แต่งให้ตัวเองทีหลัง
ต่อไปนะคะเราก็จะมาทาเปลือกตากันนะคะทุกคนที่ทาเปลือกตาเมย์ก็ใช้ของสีวันนาคัลเลอร์นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะเมย์ใช้คุ้มมาก <laughs> ดูสิมันยุบไปเป็นหลุมๆ สีที่เมย์จะใช้ก็คือเมย์จะแบบชอบลงเปลือกตาด้วยสีอ่อนๆก่อนนะคะ
อืม ลงไม่ทั่วเปลือกตาเลยนะคะทุกคน เป็นผู้หญิงที่ขี้เกียจแต่งหน้าขี้เกียจได้วันที่แบบไม่เจอใคร แล้วต้องเจอใครก็แต่งเถอะ มันจะเพิ่มความแบบเพิ่มความมีสีสันเพิ่มความสดใสแม้กระทั่งเราใส่แมสนะคะก็ต้องแบบแต่งนิดนึงวันนี้เมย์ก็จะใช้เป็นแบบสีชมพู rose gold ละกันนะคะ
เสร็จนะคะ เมย์ก็จะเพิ่มความ วิ้งวาวให้กับเปลือกตานะคะด้วย นี่ตัวนี้ก็คือ Eye Shadow Stick นะคะ ศูนย์แปด นะคะ ของ Merrezca นะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากรีด กรีดขอบตา แต่ เมย์จะกรีดแบบบางๆนะทุกคนแบบเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆเลยนะคะ เนาะ เนื่องจากขนตาเมย์นะคะ เมย์ต่อขนตามาแล้วนะ เมย์ก็เลย จะไม่ปัดขนตาบนนะคะ แต่ว่าจะปัดแต่ขนตาล่าง ส่วนเรื่องเมย์ไปต่อขนตาที่ไหน เพื่อนๆสามารถไปดูรีวิวคลิปก่อนๆที่เมย์ลงได้นะคะ
วิธีการปัดขนตาล่างของเมย์นะคะก็เนี่ยค่ะ มองต่ำนะคะมองต่ำๆไม่เข้าใจว่าเออแบบอย่างเราถ้าเราทำประจำใช่ไหมเราก็จะมองว่าแบบเอ้ยโคตรง่ายเลยไม่เห็นจะยากเลย
โอเค ขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วนะคะ เมย์จะใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการแต่งคิ้ว
จริงๆลิปสติกที่เมย์ใช้ประจำมันอยู่ใน กระเป๋า แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ ก็คือติดทนเหมือนกันนะ มันเป็นของอะไรอะเมย์ซื้อมาจากวัตสันนะคะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองใส่แมสนะคะว่าเห็นครึ่งหน้าเนี่ย จะยังสวยอยู่หรือเปล่า เชม นี่ ครึ่งหน้าเราก็ยังสวยอยู่นะคะ สวยแค่ตานะคะทุกคน ดังนั้นเราต้องทำแววตายิ้มอยู่ตลอดเวลานะคะทุกคน ห้ามบึ้งค่ะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ลุคแต่งหน้าใส่แมสของเมย์นะคะ เป็นยังไงอะชอบไหมคะ <laughs> แล้วก็มีคนนะคะ อยากให้เมย์ลองแต่งหน้าสายฝอนะคะ เมย์ก็ยังไม่เคยลองแต่งหน้าเป็นสายฝอเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เมย์จะมาทำคลิปแต่งหน้าสายฝอให้ทุกคนดูนะคะ ก็ยังไงก็คือรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าใต้แมสนะ เลอะไหมอะ มันก็มีรองพื้นติดอยู่ที่แมสนิดนึงนะ แค่นิดเดียว นะคะ นี่ ก็ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรกันก็ รอติดตามชมกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้เมย์ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย คือพูดไปแล้วแมสมันก็ล่วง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 ไปเรื่อยๆอ่ะ นี่ <laughs> บ๊ายบาย